สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่ตะลุยข้อสอบรับราชการภาคกนะครับผมข้อที่ 39 ครับ พ่อซื้อปากกามาขาย ด้วยเงิน 700 บาทครับ โดยซื้อปากกาแดงมาขาย 450 ส่วนเงินที่เหลือซื้อปากกาสีน้ำเงินครับ ผ่านไป 7 เดือนปรากฏว่าปากกาแดงขายได้กำไร100ได้กำไร 36% ส่วนปากกาน้ำเงินขาดทุน 40% เมื่อพ่อขายปากกาทั้งหมดอยากทราบว่าพ่อได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท คือตอนแรกครับ ซื้อปากกาครับ ซื้อปากกามา 700 บาทครับ ในปากกาเนี่ยโดนแบ่งออกเป็น 2 ตัว เขียนแบบนี้เลยแล้วกัน นะครับ ปากกานี้โดนแบ่งออกเป็น 2 ตัวก็คือปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินครับ ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง 450 บาท ปากกา น้ำเงิน ปากกาน้ำเงินกี่บาทครับ เขาไม่บอกครับ เขาให้เราคิดเอง นะครับ นี่ไง ก็ซื้อรวมกันได้ 700 ครับ ซื้อรวมกันได้ 700 ครับ ซื้อปากกาแดงไปแล้ว ลืมเขียนแดงอะแดง 450 ที่เหลือก็ต้องเป็นปากกาน้ำเงินครับ คือเท่าไหร่ครับ 250 บาท ได้ตัวนี้ นะ นี่ได้ตัวนี้ แยกกันไปไหนได้ตัวนี้ นี่แยกออกกันนี่ เห็นไหม ได้ตัวนี้ครับ ทีนี้ปากกาแดงครับ ขายได้กำไร 36 บาทครับ เอ้ย 36% ครับ เรามาหาครับปากกาแดงครับ 450 ครับ คูณกับ 36% ก็คือ 36 ส่วน 100 ครับ ได้ตัวนี้ อันนี้คือได้กำไร 36 นะครับ กำไร 36% ครับ คิดตัวนี้ก่อนครับ ตัดศูนย์ได้กี่ตัวครับ ตัดศูนย์ได้แค่ตัวเดียวครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็น 10 กับเห็นอะไรครับ 45 ใช้แม่อะไรตัดครับ ใช้แม่ 5 ครับ 5 2 10 5 9 4 5 ครับ ก็จะเหลือ 9 คูณ 36 คูณ 2 แอบเห็นครับ 36 กับ 2 ครับ 2 ตัดได้ครับ 2 1 2 2 1 2 เศษ 1 2 อะไรได้ 16 ครับ 2 8 16 ครับ คำตอบของเราก็คือ 9 คูณกับ 18 ครับ ข้างบน ฝึกการตัดทอนนะ 9 8 72 ครับ ทด 7 ครับ 919 บวก 7 ได้ 162 บาท นี่คือกำไรครับ นี่คือกำไร นั้นแสดงว่า รวมกำไรกับต้นทุนแล้วเรียบร้อยครับ อันนี้เรารวมทั้งหมดครับ รวมทั้งหมด จะได้กี่บาทครับ ก็คือ 450 ครับ ต้นทุนบวกกับ 162 ครับ ก็จะได้ 2 ได้ 1 ได้ 6 ครับ บาท นี่คือปากกาแดงครับ ปากกาแดงได้กำไร 36% ก็คือเอา36คูณ100มาคูณครับ ได้กำไรก็ต้องเอามาบวกเพิ่มครับบวกจากต้นทุนแสดงว่าต้องได้เยอะขึ้น แต่ปากกาน้ำเงินครับปากกาน้ำเงินขาดทุน 40% ครับ ปัญหาใหญ่เลยครับปากกาน้ำเงินขาดทุนครับ ปากกาน้ำเงินตัวนี้ขาดทุน 40% ครับ ขาดทุน 40 เปอร์ครับ ก็ไม่คิดปกตินะครับ250ครับคูณ 40% 40 ส่วน 100นั่นเองตัด0ได้2ตัว1ตัว1ตัวเหลือ4คูณ25 4คูณ25ได้100บาทครับ นั้นแสดงว่าขาดทุนไปเท่าไหร่ครับขาดทุนไป100บาทครับ ความหมายของขาดทุนคืออะไรนี่ไงซื้อปากกาน้ำเงินมา250ครับขาดทุนไป100เราจะเอามาบวกอีกไหมล่ะ มันก็มาบวกไม่ได้ครับนั้นแสดงว่ารวมทั้งหมดครับรวมราคา รวมแล้วกันนะครับรวม ทั้งหมดรวมตัวนี้เอามาบวกไม่ได้นะ ต้องเข้าใจก่อนนะว่ารวมคืออะไรรวมคือสรุปนั่นเอง เราสรุปสุดท้ายครับ นะก็ซื้อมาเท่าไหร่ครับ250ขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนไป100ก็ได้250ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย100ครับมันก็จะได้150บาทนั่นเอง นี่ไงนั้นแสดงว่าปากกาจะต้องได้เงินน้อยลงเพราะขาดทุน แต่ปากกาแดงอ่ะจะต้องได้มากขึ้นเพราะได้กำไรเราสรุปครับสรุปได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับอันนี้ของปากกาแดงอันนี้ปากกาน้ำเงินครับ นี่อันนี้ของปากกาน้ำเงินปากกาแดงอันนี้ของปากกาน้ำเงินครับ รวมกันได้เท่าไหร่ครับนี่เป็นเงินเท่าไหร่นะครับได้2ได้6ได้7บาท นั้นแสดงว่าสรุปแล้วผ่านไป7เดือนครับรวมทั้งปากกาแดงและก็ปากกาน้ำเงินแล้วเราขายได้ทั้งหมด762บาทครับ ซื้อมา700ครับขายได้762ครับนั้นแสดงว่าได้กำไรหรือขาดทุน ได้กำไร62บาทครับ แต่เราต้องมาแยกคิด ปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินเองนะครับ โอเคเนาะเห็นนะแยกปากกาแดงออกไป450โจทย์บอกมาปากกาน้ำเงินโจทย์เล่นแง่ครับ โจทย์ไม่บอกมาครับว่ากี่บาทแต่เรารู้ว่ารวมแล้วต้องได้700เราก็รู้ว่าตัวนี้เป็น250เพราะว่าแดงกับน้ำเงินรวมกันแล้วต้องได้700แต่ปากกาแดงมันได้กำไร 36% เอา36ส่วน100เข้ามาคูณเลยครับมันก็ได้162ได้กำไรก็มาบวกเพิ่ม นะครับนี่คือยอดของปากกาแดงปากกาน้ำเงินคล้ายๆกันแต่ปากกาน้ำเงินขาดทุนครับ ขาดทุนก็ต้องเอามาลบออกครับก็จะเหลือแค่150ครับนั้นแสดงว่าเอาเงินทั้งหมดมารวมกันก็ได้172 762 นะครับ ก็ซื้อมา 700 ขายเบ็ดเสร็จแล้วได้ 762 ก็ได้กำไรเท่าไหร่ครับ 62 บาทตอบช้อยข้อ 4 ครับ นะข้อนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมได้กำไรขาดทุนนะครับแยกดีๆนะกำไรก็คือต้องเพิ่มขึ้นขาดทุนก็จะลดลงนั่นเอง นะเดี๋ยวไว้เจอกันข้อต่อไปครับผมสวัสดีครับ